ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความงดงามของ
จังหวัดได้เลยค่ะ
เชิญท่านด้วยความเคารพครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ ปักธูปหางเครื่องหน้าเครื่องสังเวยนะครับด้านหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทรวมถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยนาทท่านกิติบินชัยนายกสมาคมชาวชัยนาทท่านพันเอกกิตเทพพาพันธ์รอง ผู้แทนรองท่านนนท์ผลประเสริฐผู้อำนวยการศูนย์ปภเขต16ท่านชัยวัฒน์วิเศษการหัวหน้าสำนักงานจังหวัดชัยนาทท่านสุวรรณโมลาท่านพันเอกประภาสทิพดีสัตดีจังหวัดชัยนาทท่านชัยรัตน์ กลั่นสกุลพัฒนาการจังหวัดชัยนาท ท่านมาโนชศึกษาผู้แทนพัฒนาสังคม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะคิติตาริตัง ตุ สักขีกาม รัตเตจันตริเควิมา เน ทิเน เคหวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวา
นะครับเครื่องสังเวยนะครับเป็นที่ระลึกสักหนึ่งภาพนะครับ
น้องหนู ดูรูปในหลวงข้างบนกันด้วยเด้อค่ะเรียบร้อยค่ะ
<laughs>